วัดหลักเมือง วัดหลักเมืองสร้างในสมัยสุโขทัย ตั้งอยู่ภายในกำแพงเมืองศรีสัชนาลัยใกล้กับพระราชวัง ตัววัดหันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ ด้านหน้าเป็นวิหารโถงขนาดห้าห้อง ย่อมุกด้านหน้า ด้านหลังมีมณฑปท้ายวิหารขนาดเล็ก เจดีย์ประธานเป็นเจดีย์ทรงปราสาท ย่อมุมไม้ยี่สิบ ที่ได้รับอิทธิพลทางศิลปกรรมจากปราสาทขอม ฐานชั้นล่างสุดประดับบัวลูกฟัก ส่วนเรือนธาตุประดับด้วยบัวลูกแก้วอกไก่ ยังคงมีหน้าบันและกลีบขนุนตามแบบศิลปะขอม ลวดลายปูนปั้นบนกลีบขนุนมีลักษณะคล้ายคลึงกับกลีบขนุนของเจดีย์ประธานวัดศรีสวาย ซึ่งสร้างขึ้นในสมัยสุโขทัยเช่นเดียวกัน ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้มีพระราชวินิจฉัยในพระราชนิพนธ์เที่ยวเมืองพระร่วงความว่า เชื่อว่าไม่ใช่วัดพระพุทธศาสนา และไม่ใช่โบสถ์พราหมณ์ แต่น่าจะเกี่ยวกับศาลผีหรือเทวดา หรือเป็นหลักเมือง ภายหลังได้มีการขุดแต่งโบราณสถานแห่งนี้พบว่าน่าจะเป็นวัดในพุทธศาสนา